สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 9.3 กรัม ประดับเพชร 89 เม็ด รวม 0.70 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.4 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 24,500 บาท เป็นงานดีไซน์ที่วางจัดเรียงเพชรฝังเป็นลายเส้นสานสลับไปมาเต็มหน้าแหวน ตัวเรือนมาแบบทองหนาแข็งแรง เหมาะสำหรับท่านที่ชอบงานดีไซน์ที่ดูไม่ฉูดฉาด แต่มีความสวยเก๋เป็นเอกลักษณ์ค่ะ งานมาบนตัวเรือน 18K ขาวที่ก้านแหวนค่อนข้างหนา ใส่แล้วหน้าแหวนไม่พลิกกลิ้งไปมาค่ะ เข็มกลัดไพลินดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง 76.67% หนัก 12.15 กรัม ประดับไพลินสยามทรงรูปไข่ 6 เม็ด เพชร 112 เม็ด รวม 1.50 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 4 คูณ 6 เซน กลัดยาว 4.5 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 48,500 บาท เพชรที่ประดับแนวกลางขนาด 10 ตังและล้อมด้วย 4 ตัง 6 เม็ดนะคะ งานดีไซน์สวยขนาดใหญ่และเพชรเยอะค่ะ หากท่านแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีเรียบๆ การกลัดเข็มกลัดเข้าไป 1 ตัว ทำให้ดูหรูและมีสีสันยิ่งขึ้นค่ะ ต่างหูเพชร เรือนทอง 74.05% หนัก 8.45 กรัม ประดับเพชร 2 เม็ด 40 ตังและ 12 เม็ด 72 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.12 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.5 คูณสูง 1.6 เซน ราคา 43,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยที่ได้เพชรเม็ดใหญ่ค่ะ เม็ดกลางขนาดถึง 20 ตัง และเพชรบริวารขนาดเม็ดละ 6 ตังค่ะ หน้างานขนาดใหญ่ใส่แล้วดูเต็มใบหู เพชรขาวเล่นไฟวิบวับ แป้นต่างหูในงานชิ้นนี้ฐานกว้างไว้กระชับใบหูได้แน่นดีค่ะ เข็มกลัดซิทรินประดับเพชร เรือนทอง 80.51% หนัก 15.78 กรัม ประดับซิทรินทรงรูปไข่ 12 เม็ด เพชร 1.5 ตัง 16 เม็ด รวม 0.24 กะรัต ชิ้นงานขนาด 7 คูณ 2.8 เซน ก้านกลัดยาว 4 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 37,500 บาท เป็นงานหน้าใหญ่ทองเปอร์เซ็นต์สูงและชิ้นงานหนักบาทกว่า พลอยเล่นไฟวิบวับกลัดแล้วดูเด่นสะดุดตาค่ะ แหวนทับทิมพม่าดิบล้อมเพชร2ชั้น เรือนทอง 85.75% หรือทอง 20K หนัก 5.5 กรัม ประดับเพชร 5 ตัง 14 เม็ดและ 3 ตัง 14 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.12 กะรัต หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 29,500 บาท ชิ้นนี้ได้ทับทิมพม่าดิบเจียระไนทรงกลม ประดับด้วยเพชร2ขนาดล้อม2ชั้น หน้างานดูสวยเรียบๆแต่ความแดงฉ่ำของทับทิม ประดับล้อมเพชรที่เยอะถึงกะรัตกว่า ทำให้ชิ้นงานดูสวยเด่นดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อค่ะ แหวนเพชรแถว เรือนทอง 38.17% หรือทอง 9K หนัก 4.84 กรัม ประดับเพชรวัดจากหน้าเพชรขนาด 22 ตัง 20 ตัง 18 และ 17 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชร 4 เม็ดรวม 0.77 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.5 เซน แหวนเบอร์ 62 ราคา 26,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่แหวนมาไซส์ค่อนข้างใหญ่ค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการลดขนาดแหวน ทางร้านบริการลดขนาดให้ฟรีค่ะ เป็นแหวนที่ได้เพชรขนาดเม็ดใหญ่ นำมาฝังหุ้ม หน้างานไม่มีหนามเตยใช้งานได้สะดวกค่ะ งานแหวนแถวเป็นงานเรียบๆที่ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยไม่ตกเทรนด์ค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 90 หนัก 4.7 กรัม ประดับเพชร 50 เม็ดรวม 0.80 กะรัต หน้าแหวนสูง 2.8 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 22,500 บาท เป็นงานดีไซน์ที่เหมือนปีกนกประดับไขว้ไปมา ฝังเพชรแน่นเต็มหน้าแหวนแบบจิกไข่ปลา เพชรประดับเล่นไฟวิบวับ ใส่แล้วดูนิ้วเรียวยาวขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบงานแหวนดีไซน์ที่ดูแล้วไม่ธรรมดา ชิ้นนี้ไซส์แหวนมาค่อนข้างเล็กนะคะ เบอร์ 51 หากคุณลูกค้าต้องการปรับขนาดแหวนเพิ่ม ไซส์ละ 400 บาทค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเพชรหน้าสี่เหลี่ยม เรือนทอง 90 หนัก 8.95 กรัม ประดับเพชร 4 เม็ด 28 ตังและ 22 เม็ด 1.10 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 1.38 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.2 คูณ 1.2 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 32,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานแหวนของคุณผู้ชายนะคะ นำเพชรมาประดับแบบฝังหุ้มและฝังสอดร่วมกัน เพชรสวยขาวเล่นไฟวิบวับค่ะ งานสวยหรูภูมิฐานหน้างานขนาดกำลังดี ดูไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป ใส่ประดับเสริมความภูมิฐานสง่างามของคุณผู้ชายค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ